บิเกลอันนี้แฟนพี่อะ
วันหลังเราก็เจอกันแล้วเราไปทักกัน
รู้สึกว่าถ้าตัวเองมีลูกคือจะต้องไปแบบต้องไป
ทำไมยังไง
ฝึกยกน้ำหนักกล้ามกล้ามเรามันไม่ได้มีคุณค่ากับการยกเด็กเลยอะไรเงี้ยแล้วผมคือแบบอะไรวะกูแบบยกเวทมาทั้งชีวิตเออโทษนะฮะแบบบางทีเจอที่ไหนผู้ปกครองชอบแบบเอานี่นี่อุ้มอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยผมจะแบบ
ต้องยก เออเออ เอาอุ้มไหนลูก
ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่เป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลสำหรับณเดชน์ญาญ่าและแอบิเกลที่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งดูแล้วมีความน่ารักเป็นอย่างมาก งานนี้ทางด้านณเดชน์เผยว่ากล้ามที่ตัวเองออกกำลังกายมารู้สึกว่ามันไม่มีค่าเลย กับการที่อุ้มเด็กแค่คนเดียว แต่ทางด้านญาญ่ากับอุ้มได้สบายมาก ทางด้านณเดชน์ยังได้เล่าประสบการณ์ที่ไม่ค่อยกล้าอุ้มเด็กคนอื่นๆ พร้อมกับเผยถึงสาเหตุ
กลัวน้องร้องไห้ครับปกติบางทีเด็กแบบเพิ่งตื่นก็จะร้องไห้อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้แบบเข้าไปแต่พอสักพักเขาก็เริ่มชินเขาก็ให้อุ้มอะไรเงี้ยครับ
อืม
หนักมาก
หนักใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าถ้าตัวเองมีลูกคือจะต้องไปแบบต้องไป
ทำไมยังไง
ฝึกยกน้ำหนัก
ต้องยกเวทกันนี้เหรอ
คือยกเวทแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแรงเราไม่ได้มีมีค่าเลยอะกล้ามกล้ามเรามันไม่ได้มีคุณค่ากับการยกเด็กเลยอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่ย่าคือยกแบบสบายมากแบบแล้วผมคือแบบอะไรวะกูแบบยกเวทมาทั้งชีวิต
อะไรวะอะไรวะ
การแบบยกเด็กคนนึงทำไมมันมันปวดแขนขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออถ้าตัวเองมีลูกก็คงต้องแบบ ทำการบ้านให้อุ่นนะครับอบอุ่นนะครับเออคือน้องเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วน้องน้องอบิเกลน่ารักมากๆแล้วก็อัธยาศัยน้องแบบดีอ่ะน้องคุยเก่งอะไรเงี้ยครับแล้วมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีอะไรคุณแม่เขาคงสอนมาดีมากๆอ๋อน้องเกรงเหรอฮะผมว่าผมก็เกรงนะครับพี่
อืม อืมหมายถึงว่าน้องน้องเกรง อืม
แบบ เอ่อยังไม่แบบยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นกับน้องยังไงกลัวน้องแบบไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้น แต่แต่ก็เป็นความรู้สึกดีนะครับ กลัวเขาร้องไห้ผมผมไม่ชอบทำเด็กร้องไห้ใช่บางทีแบบ
กลัวเขาไม่จอยกับเราเหรอ
เอ่อโทษนะฮะแบบบางทีเจอที่ไหนผู้ปกครองชอบแบบเอานี่นี่อุ้มอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเด็กร้องไห้อะไรเงี้ยเราจะแบบ
อ๋ออุ้มไหนลูก ถ้าเด็กร้องไห้แล้วหน้าเราไปเลย
ผมจะแบบสงสารน่ะผมจะ
เออ
ไม่ได้ผมจะแบบไม่เอาครับเดี๋ยวน้องร้องไห้ไม่ไม่อุ้มไม่อุ้มอะไรเงี้ยครับคือถ้าไม่ใช่ลูกเราเราก็ไม่กล้าอุ้มอะไร
เอ
อืม
อ
แต่ว่าโม moment ของการอยู่ด้วยกันทั้งสามคนพี่ญาญ่าพี่ณเดชน์กับน้องเกลน่ารักมากค่ะ
น่ารักไหมครับ รอดูครับรอดู
ภาพในฝันไหมแสดงว่าภาพนี้ในหัวมีแล้ว
รอดูรอดูครับรอดู
เราดู
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
ถ้าเป็นลูกเราเองเราจะไม่เคอะเขิน จะไม่กังวลขนาด
ไม่นะฮะผมรู้สึกว่ามันจะมีความความสบายใจมีความ สนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อเลือดเนื้อเชื้อไขเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่เราก็อาจจะแบบ เราอาจจะห่วงมั้งไม่รู้ผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นเออไม่รู้อาจจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อ่า
ยาย่าดูผ่าน
ดูดูผ่านมาในการอุ้มเด็กทั้งทั้งที่
ถ้าเขาแบบโปรมาก อืม
โอ้เขาเล่นกับน้องน่ารักกันตายพี่
เราเรา อืม
จับห้อยหัวอะไรเงี้ย
เขาก็เป็นผู้หญิงนะลูก
เออ ใช่ผมแบบผมยังอุ้มเฉยๆนิ่งๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ย่าแบบพาหมุนพาห้อยโหนพาอะไร
ต้องบอกว่าก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆ ระหว่างณเดชน์ญาญ่าและแอบิเกล อย่างไรแล้วแฟนคลับก็ต้องเฝ้าคอยกันต่อไปว่าณเดชน์และญาญ่าจะมีเจ้าตัวน้อยออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันเมื่อไหร่ อย่างไรแล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ